ผมเลยบอกเลยว่าตรงหน้าแกนสแตนไม่มันเท่าข้างหลังครับ สัญญาณไฟแดงดับออกไปแล้วครับดูครับรถใครครับโอ้ย โอ้ยครับกิติกันครับ เปื่อนทีมครับโดนปาดหน้าเค้ก
มาก่อนแล้วครับกวาดโอ้ตบสามเกียร์เลยเหรอโอ้ยอภิเดช
โอ้โหครับ
สามตบเกียร์ลงสามเกียร์เลยครับอีแป๊บ
เอาโอ้เรียบร้อย
เอา
ดับไปหนึ่ง
ครับ
เรียบร้อยครับดับ
ครับ
อาทิตย์ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับวันของคุณเลยครับอาทิตย์
ครับ โอ้โห อะไรของเอ
หาคันเร่งไม่เจอหรือหาปุ่มสตาร์ทไม่เจอฮะ
โอ้ครับเมื่อกี้มันติดมันดับครับ
ดับครับ โอ้โหมาแล้วครับโอ้ยแหวกมาโอ้ยโอ้ย
ออกมาแล้วครับ
มาอย่างเร็ว
แหวกออกมาเลยครับ
โอ้ยมาแรงเลยเว้ยเดินแรงเลยเว้ย
มาอย่างเร็วไม่รู้ว่าทะลุไปยังวะ
ทะลุซุ้มไปแล้วมั้ง
โอ้โหนี่เบรก้เชนครับเบรกเชนกิติพันธ์โอ้ยสะกิดแล้ว
โอ ย เอาแล้วครับ151ครับ
โอ้สะกิดไปแล้วครับต้องหันมามองเลยครับ
ตะวันครับ
ตะวันชิงพบหรือเปล่าครับ
เนี่ยวันนี้ดูว่าตะวันกับอาทิตย์เนี่ย
ใครจะดับก่อนกัน
<laughs> ร้อนทั้งคู่เลย
อ๋อร้อนทั้งคู่ครับอึ๊บโอ้โห
โอ้
พลิกซ้ายพลิกขวาครับแล้วก็ลงหญ้าไปครับ
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ ข้างหลัง มาแล้วครับหมายเลข80ครับ เจ้าหนูด้าอภิเดชบุญศรี
เอาแล้วครับ SuperMoto ครับ
เอา144ครับจันเทพ
ออกได้ไหมโอ้โหโดดร้อยเลยครับ สำหรับนูด้าครับอภิเดชบุญศรี Honda CF 250 EPAP Race Team นำยาวๆเลยครับ144ธนกรจันเทพ Honda CRF 250M ครับ WRC Racing Team
โอ้ดีครับคู่นี้เนี่ยมันครับตอนนี้ครับธนากรจันเทพกับธนากร ธิติกันเพื่อนทีมครับคู่นี้มันก็เอ้า66ใครครับ66โอ้ครับณัฐกรครับปรีชาธรรมรัตน์ครับ แรงขึ้นมาเฉยฮะ
พี่เชี่ยวครับ โอ้นึกว่าแกเร็วแต่ทางตรงนะครับทางฝุ่นแกก็เร็วนะครับ
ไม่ธรรมดาครับ
นานกรปรีชาธรรมรัตน์ครับ แล้ว
โอ้นี่
เป็น WR 155 อีกหนึ่งคันนะครับที่ใช้ในการแข่งขันวันนี้
โอ้ครับ เป็นเดอะแบกครับ
เขียวจูนต่ายประกอบ นัดขี่ <laughs> ชื่อทีม
โอ้ครับจังหวะ นูด้านี่ไปแล้วยิงยาวๆครับดูครับมัน นั่นรถน็อกรอบหรือเปล่าครับรถน็อกรอบหรือเปล่าครับเห็นคุ้นๆครับ โอ้ครับนี่ครับนูด้ามายาวๆเลยครับ505ครับกิติพันธ์ กิติการเผื่อนทีมครับแซงขึ้นมาได้แล้วครับ151ตะวันตั้งจิตเจริญกุลอยู่อันดับ4นี่ครับ 66 ครับธนากร
พี่ก่อยครับ 66 ครับณัฐกรปรีชาธรรมรัตน์ครับ
โอ้โหครับเอารถมาแบก
WR 155
มันจะลำบากตอนชูดออกครับแต่มันจะเร็วตอนพลิกเลี้ยวครับเพราะว่ารถจะค่อนข้างจะเลี้ยวง่ายกว่านะครับ
อาทิตย์ผมอยู่ไหนแล้วอาทิตย์ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว13แล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ครับอภิเดชบุญศรีน่าจะ เรียกได้ว่าถ้าทิ้งขาดอย่างนี้นะครับอภิเดชนะครับแต่2 3 4นี่ยังมีโอกาสนะครับ กิจการเพื่อนทีมนี่ยังไม่แน่ครับ
560ครับจากสยามสตันอีกก่อนเรซิ่งครับโสพลอัศวะชนชัย144
เฮ้ย
ปั๊มรถยืม
อาร์ตเอาจริงเหรออาร์ตใจเย็นนะนูด้านะอาร์ต
คนอื่นมาขี่ซะด้วย ใช่ครับ
144 เขาบอกว่าปั๊มรถยืมสู้ตายยืมรถเขามาขี่ครับ
<laughs> โอ้ยอาร์ตเอาจริงเหรอนูด้าหลังไม่เย็นแล้วนูด้า
699อนุรักษ์มองศักดิ์ครับ SBK
หลังไม่เย็นแล้วมาแล้วอาร์ตมาแล้วจ้า
เอาครับ80กับ144ครับบอกเชียร์2เบอร์ครับธนกรจันเทพครับ
ติดแล้วครับ
โอ้ย
WRC ครับ เอาแล้วครับ505มาแล้วครับกิติการเพื่อนทีมครับอีก่อยเรซซิ่งครับ
นี่ครับเปิดลายกว้างครับแต่นูด้าชิดในครับ แล้วจังหวะนี้พลิกเข้าไปทั้งคู่ออกมาพร้อมๆกันเอาแล้วครับต้องมาดูโดดตรงนี้แล้วครับ
เอาแล้วครับ มาแล้วเว้ย
ใครจะโดดดีกว่าครับโดดลงไป
เฮ้ยมาแล้ววะ
ปังเข้าไปโอ้โห
โอ้โหนูด้านี่ใช้ทักษะเมื่อก่อนเคยโดดเรียนบ่อยครับ
โอ้โห
วันนี้เลยโดดเก่งครับ
อันดับ3เป็นใครครับ
อันดับ 3เป็น
ธนากร ใช่ไหม
ธนากรครับ แล้วก็ตามมาด้วยตะวันครับและณัฐกรปีชาธรรมรัตน์ครับ
นูด้าหลังไม่เย็นแล้วนะครับทีแรกเหมือนจะชิวๆนะครับตอนนี้ไม่ชิวแล้วครับ
เฮ้ยอาทิตย์ขึ้นมา11แล้วอาทิตย์ รถดับเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหนี่ดีกว่าตะวันกำลังไล่จี้ธนากรครับจะรอดไม่รอดครับธนากรรอดไม่รอดครับเสียบในแล้วแหมมันเข้าชิคเคนพอดีครับ เปิดออกมาตอนนี้ครับกิติกันครับยังตามมีสองมีรถน็อกรอบนี่แหละครับตัวแปรครับ
เอาแล้วครับเจอรถน็อกรอบครับทีนี้ครับโอ้ย
เปิดลายกว้างลายแคบต้องดูกันแล้วครับ คะแนนสะสมมีไหมครับคะแนนสะสมขอดูคะแนนสะสมหน่อยดิ รุ่นนี้มีแชมป์ประจำปีไหม โอ้โหนูด้าลงมาแล้วจิกจิกแล้วเปิดเปิดแล้วจิก
อย่าพลาดครับนูด้าพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
โอ้โห นี่ครับหันมามองแล้วครับรถน็อกรอบครับ
เอาแล้วครับ
ต้องเปิดลายให้แล้วครับ
เอาแล้วครับตัวแปรครับรถน็อกรอบครับเอาแล้วครับนูด้าต้องลดความเร็วครับเพราะไปเจอรถน็อกรอบอยู่นะอ้าวเรียบร้อยครับ
ผ่าน อ้าว กิติกันครับโอ้โห โอ้ยเอาตัวรอดออกมาได้ครับ
กิติการก็โดนรถน็อกรอบเหมือนกันครับสูสีแล้วครับทีนี้ใครพลิกเร็วกว่ากัน
โอ้โหครับ ทีนี้แหละรถน็อกรอบหลายคันเลยครับตอนนี้ กี่รอบแล้วตอนนี้เหลือ5รอบ
ครับ
โอ้หันไปมองเพื่อนด้วยครับ
เฮ้อมองกลวย
โอ้ครับกิติการบอกแหม่ขี่สบายๆมือเดียวโอ้นี่แหละ
คะแนนรวมของตอนนี้นะครับกิติการยังนำอยู่นะครับคะแนนรวมกิติการนำอยู่นะฮะเป็น45แต้มนะครับถ้าเข้าที่2ก็
แล้วมัน
น่าจะได้มงลงครับ
ชนะป่ะ มงลงกิจการเพื่อนพัมเพื่อนทีม รถน็อกรอบคือตัวแปรนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
นี่ครับใครพลิกตัวไวได้เป็นสามี
โอ้ยหนูด้าแล้วมาเจอลูกแล้วมาเจอใจชิเคนเราเร็วกว่ารถน็อกรอบด้วยครับต้องเอาแล้วครับยังไงเอ่ย
เอาแล้วครับ
ยังไงเอ่ยครับต้องหาทาง
รถน็อกรอบบานเลยครับทีนี้ครับเป็นฝูงเลยครับ
เสียบไม่ซ้ายก็ขวาแล้วฮะ ออกขวาดีกว่าครับเปิดลายกว้างโอ้โห เอาแล้วครับเลยจังหวะแก๊ปยืดแล้วครับกิติการ น่าจะ ประคองนะครับเพื่อแชมป์ดีกว่าครับไม่บวกดีกว่าฮะ บวกไปไม่คุ้มครับกิติการบอก ยังไงได้ที่2โพเดียมแต่ได้ที่1เป็นแชมป์ประจำปีครับ
ถ้าผมไปกิจการผมก็ขี่
สบายๆนะ
ไม่เครียดนะ ทีนี้ครับ3 4 5ครับ เฮ้ย
อ้าวมีรถล้มครับ
มีรถล้มครับเอาแล้วครับนูด้า
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่เจอรถล้มไง
อ๋อ นึกว่านูดาล้มฮาเลย
นี่ครับมาแล้วครับ2 3 4 1 4 4กับอะไรไม่รู้ดูไม่ทัน
144กับ16 151
OB ตัดให้ดูไม่ทันเลย
โอ้โหมันเร็วมากครับเอ้ยอ้าวยังไงครับ นึกว่ายางแตกควันท่วมเนี่ย
144ธนกรครับและก็ตะวันครับและก็นันทกรครับ
โอเค
ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมครับ
น่าจะประมาณนี้นะครับแต่2แต่3 4นะครับ
ครับ
ตะวันธนากรนี่ยังไม่ชัวร์ครับเกมมันขันเหลืออีก3รอบครับ
เฮ้ยเอขึ้นมาอันดับ9แล้วนะ
ไหนอ่ะ เอ้ยมาได้ครับ
จากเครื่องดับอะ8แล้วอ้าวเหลืออีก2รอบ3รอบเว้ย
โอ้มียกมือขอโทษเพื่อนด้วยนะครับแซงจังหวะนี้ดูด้า อภิเดชบุญศรีครับหมายเลข80
รถนอกรอบครับ
โดดน็อกรอบโอ้โหนี่โชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้ว
โชว์แล้วโชว์แล้ว โอ้โห
โอ้ อภิเดชบุญศรีครับดูด้าโชว์ skill แล้วครับ สไลด์ครับแม่ซ้ายขวาทีขวาทีล้มไปจะหาให้ นี่ครับ ตัดมาดูที่619อาทิตย์เหรอนี่อาทิตย์
อาทิตย์ครับอยู่อันดับ8ครับ
โอ้ครับ อาทิตย์นี้ถ้ารถไม่มีปัญหานี่มีโอกาสขึ้นมาหัวนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังแซงขึ้นมาได้เลยครับ
โอ้โหครับ แล้วใช้รถ WR 155ซึ่งแบกน้ำหนักด้วยครับแบกเยอะครับแบก CC เยอะนะครับ
มาแล้วครับ 80 โดด้า
โอ้โหเหลืออีกรอบสุดท้ายครับ
อีก 2รอบสุดท้ายสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นต่อไปนะครับ
อีก2 รอบครับ
SuperMoto 450 นำรถไปรอที่ปากทาง
ดูครับดูครับโชว์ปาด
pit ได้เลยครับ SuperMoto
ไม่โชว์แล้วไม่โชว์แล้วกลัวกลัวแล้ว
เมื่อกี้บวกไปเยอะ
450 นำรถไปรอที่ปากทาง pit ได้เลยครับ
เดี๋ยวลง450นี่ไง
เอาลงต่อเลยเหรอ
เอาครับนี่ตัดมาในกลุ่มหลังครับ619ครับ
นูด้ามาแล้วครับ
โอ้ น่าจะตรงนี้นะครับ ก็คงจะเพียงพอสำหรับที่จะคว้า winner ไปนะครับสำหรับดูด้า ที่2ก็เป็นกิจการเผินคำชัวร์ๆแล้วนะครับ ขอดู3-4เลยครับว่าตอนนี้ธนากรกับตะวันนั้นอยู่ตรงไหนแล้วใครอีกนำฮะ
และกำลังจะรับธงตาหมากรุกแล้วนะครับตรงนี้กับโนด้า
อยากจะรู้ โอ้โหครับ ออกมาทีเดียวยิงยาวๆครับมีได้ไฟกันเล็กน้อยครับกับเจ้าอาร์กิติพันธ์เผื่อนทิม แต่ปิดไม่อยู่จริงๆครับ และตอนนี้ครับกำลังจะรับธงตาหมากลุกครับ
อภิเดชบุญศร
พิเดชบุญศรีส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 ี
ี The winner ในสนามนี้ครับ
ที่สองครับนี่กิจการกับสต็อปปี้โชว์เลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวถ้าเกิดโดนแซงนะมึง
<laughs> เอาแล้วก็เรียบร้อยครับกับการแข่งขันในเรื่องของ SuperMoto 300 ที่ 1 เป็นอภิเดชบุญศรีครับที่ 2 กิจการเผินคีมที่ 3 ธนากรนะครับ
SuperMoto 450นะครับนำไปที่ปากทาง
ที่ 4 ตะวัน
pit เลยครับ SuperMoto 450 ครับ นำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ
ส่วนที่ 5 เป็นของใครครับขอดูสักนิดหนึ่งครับตาม ที่ 5 เป็นของณัฐกรนะครับ
นันทกรปรีชาธรรมรัตน์ครับพี่เชี่ยวครับ
โอเค ก็เรียบร้อยครับ1 ถึง 5ต่อไปครับจีนำให้
โอ้ขอบคุณพี่จีครับมีโอกาสจะบวชทดแทนบุญคุณเลยครับ เคบับ
โอ้ยแก๊งนี้แก๊งนี้ โอ้โหแก๊งนี้เดือด
เฮ้ยดีนะเครื่องดับมันจบที่8นะ
อันนี้เป็นไฮไลท์แล้วนะครับ สุดยอดนะครับเกมมันๆนี้ยังเหลืออีกรุ่นหนึ่งครับ SuperMoto 450 ครับ
รุ่นสุดท้ายของวันนี้นะครับสำหรับนักแข่งทุกท่านนะครับ
ไฮไลท์มันๆครับ
นักแข่งทุกท่านที่รู้ตัวว่าได้รับรางวัลโพเดียมนะครับรบกวนเตรียมแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับใส่ racing suit นะครับไม่ใส่รองเท้าแตะนะฮะ ใส่ racing suit ไม่ใส่รองเท้าแตะนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอบริเวณด้านล่างนะครับหน้าห้องประชุมครับ
เอาแล้วฮะบอกเลยครับ มันบันเทิงอย่างนี้ครับ SuperBikeMag Trackday and Trophy ครับ
Attention all riders, attention all riders who knows that you won the podium, please prepare yourself. Please prepare yourself with your racing suit, including the Superbike 1000 Class C. Please prepare yourself with your racing suit
โหทีมงานไว้รู้ว่าผมจะไปไถเคมีพันธุ์นั้นเก็บบูธหนีเลยเว้ยพี่ก๊อฟ
<laughs> เดี๋ยวเขาต้องรอถ่ายรูปขึ้นรับรางวัลอีก
โอ้โห
450 ครับ 450
ไปเลยครับ450ครับ
ไปแล้วครับ รอที่ปากทางพิษแล้วครับ 450
รุ่นสุดท้ายแล้วครับ
ใครอยากได้หมวกในทรายโมตาดนะครับที่ Real Helmet นะครับ